ซอยจุ๊ที่จริงใจ เอาไปหายายเลย ซาซา
เร็ว ซาซา ซา อันนี้
เดี๋ยวฉันทำเสร็จแล้วฉันไปซื้อให้แป๊บนึง โตโต้ โตโต้ขี่ไป โห โอ้ย พี่สาก็นอนเฝ้าคักเด้ สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า โอ้ย ซอยจุ๊ มากินซอยจุ๊จ้า เฮ้ย บ่มีหม่องว่าง กินยากแท้เนาะ ซาซา ซาซา ซอยจุ๊ที่จริงใจ เอาไปหายายเลย ซาซา
เร็ว
แซ่บ ซอยจุ๊ที่จริงใจ ขมแจ่ว
อันนี้
ทำมาเนี่ย ให้ลูก นี่แต่เนื้อ เนื้อเน้นๆ หวานๆ ไม่มีเครื่องในเลย
อ่ะ นี่
ตำพริกลองเนี่ย ทันได้บักหุ่งอยู่ เอาแบบขูดเอาเนาะ ฉันอยากกินแบบเส้นขูด
แต่มันแม่แซ่บ ประมาณแซ่บดี
แม่ฉันสับหน่อยมื้อนั้น
แซ่บดี
หน่อยโพด เอายาวๆ อย่างหน่อยเนี่ย ฉันมักยาวๆ
แบบนี้เลยแซ่บ
อร่อยดีนะ ต้องจะฟ้องเขานะ เขาไปบุญกฐินนะ
อันนี้เขาได้แม่
ได้ห่างๆ ขึ้นมาก
ที่สุ่มๆ นะ มันเป็นของเขาสิ
ที่แรกจะฟ้องมาว่าไป
แค่แล้วเราบอกคิด
เอาของมา เอาของ
ฝานบางๆ มามีไปซื้อมะละกอให้หน่อยสิมามี เออ พอครับไปเนาะ เดี๋ยวฉันทำเสร็จแล้วฉันไปซื้อให้แป๊บนึง
เอามอเตอร์ไซค์มาหนีกันนะ
เออ โตโต้ โตโต้ขี่ไป โห โอ้ย พิซซ่าก็นอนเฝ้าคักเด้ แซ่บจวดขนาด ฟินอะ ของขาดมาโดน เดี๋ยวซื้อมาด้วยเลย อย่ากินเถอะมันเปลือง เธอ ขม มันขมทั้งเผ็ดแม่ เอา ไปก่อนพี่น้องค่ะ ไว้พบพ้อกันใหม่นะคะ คลิปหน้า ขอบคุณทุกกำลังแรงใจที่มอบให้ ขอบคุณทุกการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม คอมเมนต์มานะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย